สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้อยู่กับแอปเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Cashzine นะครับก็เป็นแอปทำสะสมคะแนนนะครับโดยการอ่านข่าวอ่านนิยายนะครับหรือว่าหมุนวงล้อแล้วก็กดรับทุกชั่วโมงอีกอย่างนึงก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกอินก่อนนะครับอันนี้เนี่ยผมเล่นสองเครื่องนะมันก็ล็อกอินเครื่องนึงมันก็จะออกอีกเครื่องนึงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคก็ล็อกอินเข้ามานะครับอ่าโดยผ่าน Facebook นะครับวันนี้เนี่ยผมเพิ่งได้คะแนนอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะมันมีอ่าล็อกอินทุกชั่วโมงมาละก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีอ่านนิยายนะครับอันนี้เนี่ยผมทำไปแล้วนะครับได้ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยคิดเป็นเงินอยู่ที่ อ่าสี่สิบสตางค์นะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของการถอนนะครับถอนขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับคนที่เล่นใหม่เนี่ยจะถอนขั้นต่ำที่สิบ บาทได้เลย อ่ะมาดูในส่วนของตัวนี้นะครับซึ่งการถอนผมเพิ่งกดถอนไปวันนี้นะครับก็ประมาณอีกอ่า สี่ห้า วันนะครับถึงจะได้ถอนนะถอนวันนี้นะครับก็คือวันอังคารนะครับ อ่ามันจะไม่เข้าวันศุกร์ก็เข้าวันจันทร์นะผมคิดว่านะครับ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันไม่จ่ายให้นะ อ่ะเดี๋ยวดูบันทึกนิดนึงนะครับอ่าการแลกของฉันนะครับอ่ะผมเพิ่งแลกไปวันนี้นะครับก็คือวันที่แปดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาทีนะครับอ่าเวลามันเข้าปุ๊บมันจะอ่านับเป็นครั้งที่จ่ายนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะระยะจากรอบก่อนนะครับก็ประมาณเกือบสองเดือนนะครับ อ่ะก็โดยปกติเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถอนสิบ บาทเนี่ยจะถอนได้ครั้งแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดหมุนวงล้อนะครับ แต่ว่าเสียดายนะไอตัวทำแบบทดสอบนะครับมันหายไปนะซึ่งแต่ก่อนมันจะมีแบบทดสอบให้ทำนะครับ อ่าได้คะแนนสูงสุด อ่าสองร้อยสิบคะแนนนะถ้าถ้าเราดูวิดีโอเนี่ยมันจะคูณสองจะได้เป็นห้าร้อยพอดีนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกดหมุนวงล้อนะครับ เมื่อกี้คะแนนที่ผมสะสมได้วันนี้ก็คือ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับมาดูว่าจะได้เท่าไหร่นะ ส่วนการดูโฆษณาทุกชั่วโมงเนี่ย มันจะดูได้ ครั้งหนึ่งเนี่ยขั้นต่ำก็ร้อยกว่าคะแนนอยู่นะบางรอบก็สามร้อยกว่าคะแนนนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะมีโฆษณาเยอะเท่าไหร่นะ อ่ะโอ้โหเพิ่มมาแค่สองร้อยกว่านะประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับที่ได้เพิ่มมา อ่ะก็เหลือกดรับทุกชั่วโมงนะครับอ่าอันนี้เนี่ยผมขออนุญาตกดให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่นะอันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ข้ามนะครับ อืมก็ประมาณนี้เดี๋ยวกดให้ดูนะครับว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ มันก็แล้วแต่รอบนะครับวันนึงเนี่ยปกติผมก็ได้อยู่แล้วนะ ห้าพัน คะแนนขึ้นนะ อ่ะ แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยที่มันมีกดรับทุกชั่วโมงเนี่ยผมจะได้เยอะกว่านี้นะครับ ได้ เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนถึง แปดพัน คะแนนนะครับขึ้นไปนะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะได้ประมาณ ห้าพัน คะแนนนะครับ ก็ถือว่าได้วันละสองบาทนะครับช่วงนี้เนี่ยผมก็ เน้นทำ Coco Bot แทนนะครับ ในส่วนของแอปที่หาเงินเข้า PayPal เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทีหลังนะครับ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆสปปขอครับ ส่วนของไทยเนี่ย PayPal เนี่ยน่าจะติดปัญหาละ คือใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนเป็นอ่าแอป Skrill เนี่ยผมก็ทำมันไม่ผ่านนะ ผมก็เลยไม่ทำดีกว่า คือหลายคนเนี่ยก็เล่น แอทโพ นะครับที่เคยเล่นมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ละ ก็ค่อนข้างเสียดายอยู่ มันมีถอนเข้า Skrill แต่ว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยโคตรแพงนะครับ อืมของผมมันสมัครไม่ได้ด้วยก็เลยไม่ได้ทำต่อนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูโฆษณาไปเรื่อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อืม อันนี้รอบที่สองละ เมื่อกี้นี่มันบอกว่าได้คะแนนเท่าไหร่แปด แปดสิบกว่ามั้ง มันสูงสุดประมาณสี่รอบนะครับ อ่ะ ก็ดูไป อ่ะ กดไป อ่ะ รอบนี้เจ็ดสิบสอง เอ้ย เจ็ดสิบหกคะแนนนะครับ รอบที่สามนะ อ่ะ มาดูว่ามันจะได้สูงสุดกี่รอบนะครับ แต่ว่าสูงสุดเนี่ยมาสี่รอบนะครับ แล้วแต่รอบนะว่าเราจะได้เท่าไหร่ สูงสุดคะแนนที่จะทำได้นะถ้าสี่รอบก็สามร้อยสามสิบกว่าคะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้ อืม คิดเป็นเงินก็ประมาณสิบกว่าสตางค์นะ สิบสอง สิบสอง สิบสาม สตางค์นะครับ ถ้าได้สามร้อยคะแนนนะ ถ้าสองร้อยห้าสิบคะแนนก็เท่ากับสิบสตางค์นะครับ อ่ะ ประมาณนี้มันก็เป็นการสะสมเรื่อยๆนะครับ อ่ะ โอเค โฆษณารอบที่สามก็จะจบไป อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ มันเหลือรอบที่สี่ก็จะได้ประมาณสามร้อยกว่าคะแนน อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ